นะเป็นทีมอย่างนั้นอย่างนี้มีอะไรเงี้ยมันจะบองแค่นั้นแต่ถ้ายเป็นประเด็นประเด็นฟังตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมดมันจะได้อีกแบบหนึง่งเนี่ยนั่นเองนะฮะส่วนวันนั้นเนี่ยดี่นะผมไม่นั่งข้างหลังนะดาม่าอีกนะฮะผมไม่นั่งเพราะว่าผมผมก็นั่งอยู่ข้างๆผมบอกแล้วว่าในตําแหน่งผมอะ่ะเออผมควรจะอยู่ข้างๆดีกว่าเนาะไม่ไม่เข้ายุ่งปล่อยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แต่ก่อนที่จะมีการพูดคุยประเด็นไหนอะไรยังไงเนี่ยตอนเช้าก็ได้มีการประชุมแล้วก็พูดแล้วผมก็อยู่ในนั้นผมก็หนึ่งอยู่ในนั้นแหละที่อยู่ในเอได้ปร,ปรึกษาหารือด้วยเสนอความคิดเห็นในส่วนที่เออมันเหมาะกกอบประมาณไหนได้พูดคุยกับอาจารย์เบียร์อยู่เอ้เกอบประมาณนี้อาจารย์ยืนยันประมาณนี้ต้องระวังเรื่องแบบนี้เพราะบางทีพูดเยอะก็ดราม่าแต่ถ้าไม่พูดเลยก็ก็ก็หนักอีกอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าถ้าจะไม่พูดเลยก็ไม่ได้แต่ถ้าพูดเยอะก็ไม่ดีอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ว่า อ,อทางผู้รักผู้ใหญ่นะฮะท่านอยากช่วยเหลือก็ต้องให้โอกาสท่านมาแสดงความคิดเห็นด้วยอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าบ้านบ้านนี้เมืองนี้หรือแม้กระทั่งอาจารย์เบียอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่บุคคลธรรมดาไม่ใช่ผมก็คุยกับคุณน้ำตาลอยู่ว่าวันเนี้คือเขาอนะ่ะไม่ใช่คนที่เฉพาะเป็นคนในครอบครัวคุณนะเน,นา,านะ,นะะเขาเป็นบุคคลสาธารณะนะฮะเออเขาเป็นบุคคลสาธารณะมันจะต้องมีหลายฝากักหลายฝ่ายเข้ามาดูแลเขาปเป็นเรื่องปกติเนะข้าใจปะ เออแต่จะให้พูดมันถูกใจทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ก็เราอาจจะมองแบบนั้นก็ก็ไม่ผิดนะแต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจคนมุมมองแต่ละเจนมันจะไม่เท่ากันอ่ะอย่างผมก็ก็มองกลางๆถ้ามองข้อดีข้อเสียแล้วเทียบใส่กันแล้วเนี่ยมันได้ดีมากกว่าเสียแต่จะจะได้ดีร้อยเปอร์เซ็นเป็นไปไม่ได้อ่าเนี่ยสื่อออกมาไม่ครบถ้วนหรือว่าเวลา สื่อเอามาตัดมันสั้นๆอย่างเงี้ยสร้างประเด็นขึ้นมาให้มันเกิดดราม่าให้มันเกิดเพื่้นแต่เราต้องเข้าใจนะสื่อเขาทํางานของสื่ออะเออเพียงแต่ว่าคนที่คนที่เออสพสื่อเนี่ยจะมีวิจรารณญาณในการฟังหรือว่าการชมหรือว่าการเอามาคิดได้ขนาดไหนยังไงอย่างเงี้ยอืมแค่นั้นเองให้เราเข้าใจแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รักอาจารย์เบียเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามุมมองอาจจะไม่เหมือนเราเนี่ยฮะ ผมก็มองอย่างนี้นะก็คือคืออันนี้นี่ที่ผมถามเนี่ยมันเป็นในส่วนของผมเองที่แบบในมุมมองของเราก็ยังยังไม่ได้มีภูมิความรู้แบบระดับระระ,ระดับแบบผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อะเนาะก็เลยแบบม,มานั่งคิดก็เลยแบบตั้งข้อสมมติฐานของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มานั่งคิดรายละเอียดผิดย่อยอะไรนงไปก็เลยแบบถามพี่ว่าเออมันแต่พอฟังพี่แล้วโอเค อาจางเลยแบบอวาาสมมติอย่างนี้สมมติอย่างนี้อะคนวิพากษ์วิจารณมาเยอะเอ้ยทาไมทําไมทนายพัฒน์ไม่เป็นทนายให้อาจารย์เบียร์เลยนู่นนี่นั่นใช่ไหม <S <S 2> <S 2> เราต้องมองอย่างนี้ว่าสมมติว่าอะผมเป็นได้ข้อกฎหมายอย่างเดียวแต่เราต้องคิดว่าบ้านนี้เมืองนี้อ่ะมันไม่ใช่ข้อกฎคือรับคดีที่เป็นอย่างตัวอาจารย์เบียร์มันไม่ใช่ข้อกฎหมายอย่างเดียวรนั้พี่จะนำพาให้แกให้แกไปสู่ความสําเร็จได้เนาะบ้านบ้านนี้มันเมืองนี้มันมันเป็นโบราณอะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถูกตามความเป็นจริงแต่ว่าแบบนั้นน่ะเราแก้ระบบไม่ได้เราแต่เราต้องเข้าใจว่าระบบมันคืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเข้าใจผมว่าหลายภาคส่วนหลายความคิดหลายมุมมองเปิดโอกาสให้กันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันฟังตุ้ฟังตั้งแต่เด็กๆอย่างเราฟังผู้วุโสูด้วยฟังหลายๆอย่างด้วยอย่างเงี้ยผมมองแบบนั้นมันน่าจะสมบูรณ์มากกว่าบางทีเราเป็นเด็กเราเฮ้ยเขี้ยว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 มา สุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะแพ้ระบบก็ได้อย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วมัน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 ก็ต้องแบบคือคําว่าอาบน้ําร้อนมาก่อนอะ่ะมันก็ยังใช้ได้อยู่ถูกไหมพี่มันใช้ได้อยู่ไหมมันก็ใช้ได้อยู่บางส่วนบางส่วนบางส่วนมันก็ต้องรับอารยธรรมใหม่ๆเหมือนกันเข้าใจปะ เราไม่สามารถที่อสมมติว่าคนเจนหนึ่งคิดผิดเนาะแต่ถามว่าเราเอ๊ะเราบอกว่าคนเจนเนี้ยที่เขาเขาผิดเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเลยได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเราอยาลรมว่าสังคมนี้โลกนี้ใบนี้เขาแม้กระทั่งเราเป็นเด็กเนี่ยเราทําคําสั่งบางอย่างเราทําสิ่งบางสิ่งเข้าไปเนี่ยมันกระทบต่อการใช้ชีวิตเขาด้วยซึ่งเราต้องฟังเขาด้วยเข้าใจปะเข้าใจ บางสิ่งบางอย่าง่ะเขาเชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อผีปูตาเขาเชื่อเรื่องบันผีบันทบบรุษเขาเชื่อนู่นนี่นั่นนี่คือบังคับเขาไม่ให้เชื่อเลยเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้แต่เรามีหน้าที่แค่สอนเขาว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีส่วนเขาจะเอาหรือไม่เอาเรื่องของเขาเขาคอยตามแบบยุคใหม่ก็เรื่องของเขามันเป็นแบบเนี้เราเราต้องเราต้องอยู่ในกติกานี้เราบังคับเขาไม่ได้มันเหมือนการเลือกตั้งอ่ะเป็นหน้าที่นะ แต่คุณจะมาคุณได้สิทธิ์แบบนี้คุณไม่มาคุณเสียสิทธิ์แบบนี้อะไรคืออย่างเงี้ยเออแอดมินต้องตั้งคําถามว่าการถแถลงการมีผลดีต่อการต่อสู้คดีอย่างไรมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวแค่อยากให้ชี้แจงในมุมของจันเดียรกแกแ้แกก็ได้ชี้แจงไปว่ามุมของแกคือประมาณก็อย่างน้อยก็พูดหลายรอบก็พูดอย่าพูดจนกว่าจะคนจะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่แต่ว่าเจตนาเขา้าคือประมาณนั้น ระดับผู้ใหญ่บางสิ่งบางอย่างาบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องออกคนที่มุมมองข้อกฎหมายออกมาพูดอย่างเช่นถ้าผมพูดข้อกฎหมายปับ๊บเนี่ยผมก็ข้างอาจารย์เบียคนจะมองอย่างนี้แล้ววิยาวุธผม,ผมอาจจะพูดถูกก็ได้ตามข้อกฎหมายแต่คนไม่ฟังแต่ถ้ามีนักกฎหมายที่อาวุโสขึ้นมาเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านการทํางานมาเหมือนท่านอายการอธิบดีอายการสารนายาอายากรุงเทพได้ท่านบอ,อกว่าพูดอย่างเนี้ยแล้วท่านผ่านประสบการณ์กฎหมายมาคนอื่นอากจะฟัง อายการรุ่นน้องอาจจะฟังเ e e อ๊ะหรือว um e ่าตารวจเอ๊ะอย่างเงี้ยถูกไหมเพราะว่าขนาดเขาพูดแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ก็ต้องฟังกันหน่หนึ่งหรือว่าอะไรที่เอออาจจะไม่ใช่ก็ต้องตัดทิ้งอันนี้ใช่ก็ต้องมาว่ากันก็ต้องแย้งกันถูกไหมนะฮะแม้กระทั่งที่เป็นท่านหม่อมหลวงท่านมีเชื้อเจ้าเนาะมีเชื้อเจ้าแล้วก็เอออยู่ทําเรื่องของความสถาบันอย่างเงี้ยทาเรื่องของสถาบันแบบเนี้ยซึ่งก็ต้องฟังท่านว่าเอ้ e y, ขนาดท่านยังมองว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ลบ มันไม่ได้นู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วนะนเขาเป็นราชนิอูงในวงศัตษาสิบปูนนะเขาเป็นหมอมขายังมีความเห็นแบบนี้เลยแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะคนทั่วไปหลังเราจะคิดยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วก็คือคนฟังอ่ะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังในการดูในการรับชมในการแยกแยะใช่ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อ แต่ฟังแล้วต้องคิดแล้วต้องประเมินเองมันเป็นแบบเดยเจอเคสที่อาจารย์เอาคลิปการถล่มของจำเลยมาเป็นหลักฐานในการไม่ลดโทษไหมครับไม่เกี่ยวจ้ะไม่เกี่ยวจ้ะอย่าไปถามอะไรที่มันวามันไม่เกี่ยวอะ่ะ <laughs> ไม่ถามอะไรมันเป็นชาอ่อนน่ะคุณคือบางทีคําถามหรือบางทีครับมันมันจะมีนะพี่บางทีคําถามแบบหลงประเด็น คำตอบแบบหลงประเด็นถามอย่างตอบอย่างแถไปอย่างมันก็มีนะถามเพื่อให้มันตอบแล้วแบบมันผิดอ่ะอย่างเงี้ยคำถามไม่สร้างสรรค์เลยเนาะคือตอนนี้ผมมองผมมองนะที่ผมสังเกตก็คือมันมีคำส่วนใหญ่เวลาอาจารย์ไลน์มันจะมีคำถามที่ว่าเหมือนเอาแอดฟอในใคำถาม,ใ,มในในภาษาที่กฎหมายเขาใช้กันน่ะเยอะนะพี่ นี่นี่เหมือนสร้างช่องปลอมเนี่ยนางหน้าไม่เอาขึ้นเนี่ยแล้วก็มาถามผมเนี่ยแล้วให้ผมด่าให้ผมวีนเนี่ยนางหน้ายังไม่เอาขึ้นมัเออเนี่ยมันจะมีอีคนประเภทนี้แหละแบบที่พี่บอกนี่แหละสร้างช่องปลอมขึ้นมาแล้วเข้ามาตั้งคําถามแล้วเป็นคําถามในเชิงกฎหมายอ่ะแบบในเชิงนักกฎหมายที่เขาใช้กันอ่ะแล้วเอาคลิปตัดคลิปแค่นั้นอ่ะมันจะถามให้คนทะเลาะกันพวกอย่างเนี้ย ถามเ่อ้ยคนนี้อ้าทำไมนักกฎหมายคนนี้ว่าอย่างนี้เอ้ยทำไมคนนี้ว่าอย่างนี้มันเอาคนนั้นคนนี้มารวมกันแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นภัยสังคมนะเพราะว่ามันทําให้คนทะเลาะกันคําถามที่ไม่เชิงช่างสร้างสรรค์เลยอย่างเงี้ยแล้วก็ทําให้คนทะเลาะกันอันนี้อุยหน้ามีปัญหามากเลยสังคมผิดเรื่อสังคมมีปัญหาคือตอนนี้เรื่องของอาจารย์เบียร์หนักๆเข้าเนี่ยคือมันมีปัญหาเพราะว่ามันทําให้สังคมทะเลาะกันนะที่จริงไม่มีอะไร เหมือนเหมือนวันั้นท่านพูดท่านหม่อมได้พูดอ่ว่าไม่คิดคิปไอไอคลิปไอหมาที่บอกว่าหมาเน่านู่นนี่นั่นเนี่ยเนาะเอออาจารย์เดียพูดมาสามสี่เดือนแล้วแล้วถ้ามันจะมีปัญหาเนี่ยมันก็ควรจะมีปัญหาตั้งแต่สามสี่เดือนที่แล้วตั้งแต่วันพูดมันไม่ใช่ผ่านมาเนี่ยจนมาถึงวันนี้แล้วมันค่อยมีเรื่องถูกไหม ถ้ามันเป็นเรื่องจริงๆวินโยชนคนทั่วไปอ่ะมันต้องมีเรื่องตั้งแต่วันนั้นไม่ใช่เพิ่งมาโผล่แล้วมีเรื่องวันนี้เนี่ยห,หลักการคิดของว่าคนธรรมดาที่เขาเอามาเอามาจับประเด็นเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องหรือไม่เป็นเรื่องเออถ้ามันเป็นเรื่องมันต้องเป็นเรื่องตั้งแต่วันนู้นไม่ใช่เพิ่งมาขุดมาวันนี้แล้วมันเป็นเรื่องวันนี้ถูกไหมอ่านึกออกพี่นแสดงว่าวินโยชนคนทั่วไปเขาไม่ได้สนใจกับคําพูดของอาจารย์เบียจนเป็นเรื่อง แล้วมันก็เลยไม่ได้ดูหมิ่นศาสนาไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้เข้าใจไปทางงทีนี้เข้าใจเออถ้ามันจะเป็นเรื่องมันต้องฟังแล้วปุ๊บไม่ได้เลยเป็นการล้มล้างคือ,อ,อถ้าสมมติว่าฟังปุ๊บในไรนี้ปุ๊บแม่งตกบ่ายตกเย็นปุ๊บมีข่าวเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเลยอันนั้นเน,นี่ยอันนั้นคือชัดเจนว่าเป็นเรื่องแน่แต่ถ้าอันนี้ผ่านไปเป็นปีแล้วมิจิยุชนสังคมยังปก,กติอยู่่ะคุณจะบอกว่ามันบ่นทําลายศาสนาได้ยังไงคุณจะบอก ม,มันมันวุ่นวายได้ยังไงม,มันมันนู่นนี่นั่นได้ยังไงเอาแค่เนี้ถ้าคุณใช้ตกกรรกะนี้คิดคือจบถูกไหมคือ,อในมุมมองอ่ะของพวกเราอ่ะพี่คนทั่วไปอ่ะเขาใช้เขาเขาใช้บริบทแบบแบบที่พี่พูพดนะแต่มันก็มีไอ้คนกลุ่มเดียวแหละที่ไปสรรหาเอามาไงคือไม่ต้องไม่ต้องมองว่าเรื่องสู้คดีมันไม่ได้เกี่ยวกับาอ่านาไม่ได้ผลกับเกี่ยวกันต่อสู้คดีหรอก <laughs> แต่เป็นการพูดเพื่อให้สังคมอ่ะเข้าใจเข้าใจในมุมมองข้อกฎหมายและเจตนาของอาจารย์เยอีกแบบหนึง่งเพื่อให้ทุกคนเวลามาเสพข่าวหรืออะไรต่อไปเนี่ยให้มาฟังเหตุและผลสองมุมสองทางแค่นั้นเองเข้าใจปะแล้วทีนี้ก็ให้ประชาชนเลือกเอาว่าประชาชนจะเอาฝั่งไหนมุมมองข้อกฎหมายสิ่งไหนมันควรจะเป็นน่ะหลักง่ายๆถ้ามีเรื่องมันมีเรื่องตั้งแต่วันที่พูด สังคมก็ยังพูดไปแล้วสังคมยังปกติสุขแสดงว่าอันนี้คือเรื่องปกติแต่ถ้าเอยผ่านเออนั่นแหละผ่านมาสามสี่เดือนแล้วเขาก็าไม่ได้มีอะไรมึงไปขุดมาจนเขามีเรื่องกันแสดงว่ามันปกติสุขคิดแค่นี้สิคิดคดีคิดเรื่องกฎหมายคิดแค่นี้สิอ๋อป้าบอมากมัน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 เลยแบบเข้าใจแต่คือต้องอย่างนี้พี่ ประชาชนทั่วไปแบบผมเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่าในบริบทที่พี่พูดเนี่ยมันเป็นยังไงแต่พอในบ,ในบริบทที่พี่พูดเมื่อเกี้ยเรื่องเรื่องเมื่อกี้นะพอเรามาพูดกันแบบเนี้ยทุกคนจะถึงบางอ้อหลายๆคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยจะถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอืมก็แค่นั้นเองถ้าพูดพิดสังคมออกมาเอ้ยมีพาควิจารณ์กันยาวเลยอย่างเงี้ย แบบนี้ล้มล้างแบบนี้ไม่ใช่ปกติแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมชัดเจนแต่ถ้าพูดแล้วสังคมก็ยังอยู่ปกติสุดเขาก็ฟังปกติก็ไม่ได้อะไรแล้ววันหนึ่งคนไปขุดมาแล้วบอกว่าเป็นใช่ใช่ใช่ใชอันเนี้ยสังคมตายอันอันไม่ใช่พลเรื่องตามเออข้าใจพี่แต่บางคนเขาไม่รู้ไงรวมรวมถึงผมเองด้วยนะวันเนี้ยผมพอผมได้ฟังที่พี่พูดเมื่อกี้ ผมก็เลยอ๋อแม่งเป็นแบบนี้นี่เองคือคือเราคือเราก็ไปแบบแล้วพอมันมันเกิดปัญหาขึ้นเราก็แบบอ๋อซึ่งซึ่งถ้าคนรู้คนทั่วไปรู้อะพี่มันจะไม่ตื่นตระหนกมันจะไม่แบบมันจะไม่มานั่งตั้งคําถามว่าอะไรยังไงแบบไหนอ่านี่แหละถ้าพูดเยอะก็บอกว่าก็าข้างอาจารย์เบียร์อืมอันเนี้ยอันนี้มีความรู้นะพี่อันเนี้ยม,มีมีประโยชน์นะสําหรับคนทั่วไปที่ต้องมานั่งถามแล้วอาจารย์จะติดพวกไหมแล้วอาจารย์จะอย่างนั้นไหม แล้วอาจารย์จะอย่างนี้ไหมอ่ะแล้วถ้ามองถ้ามองแบบผมมองแล้วตีเนี้ยคิดว่าคิดว่าผิดไหมล่ะคุณจะมาตื่นอะไรหรอเพราะพูดผิดมันตื่นตั้งแต่วันนั้นเองมันไม่ใช่มาตัองมรอวันนี้พนังคุหฮาในคลิปอาจารย์เบียร์เป็นคนพูดเองว่าเถ่นปกครองใช้อำนาจไม่เป็นธรรมคุณฟังหมดหรือยังคุณฟังข้อความบริบททั้งหมดหรือยัง คุณดูเจตนาสิคุณดูหลายๆอย่างสิเขาพูดอะใช่แต่เขาก่อนที่เขาเกิดมาก่อนจะพูดอะคืออะไรฟังยังฟังแล้วฟังสักสิบรอบแล้วใช้สมองคิดเวลาฟังอะใช้สมองคิดคิดเยอะเนาะคือไม่รู้จะสอนอยังไงเหมือนกันน่ะโอเจตนาพิสูจน์ได้หลักฐานไม่ได้จ้าคือแบบ อย่าปัญญาอ่อนว่ะผมไม่รู้จะสอนยังไงโอ้ยแต่กูรู้กันเข้าใจไหมกูเรียนกฎหมายมาในบิดเบี้ยวกันอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือคือผมไม่รู้จะสอนยังไงเนี่ย เข้าใจปะเราเรียนกฎหมายมาแล้วแบบอะไรอยู่วะอย่างเงี้ยเข้าใจผมมาเข้าใจแต่ไอคนไอคนที่ไอคนคนอื่นที่คนหรือว่าคนที่เขาอินซีน้อยอ่ะคุณจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะหลักในการทําคดีที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ยหนึ่งนะที่ทําเกี่ยวกับสถาบันหนึ่งเรื่องของการหมิ่นสถาบัน เรื่องเทียบเทียบกับหมิ่นของคาว่าสงเนี่ยดูหมินไอาตามมาตาสิบสี่ตีอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ดูอย่างเดียวนะที่เขาทําคดีไอ้ทาไมคนนี้ผิดหนึ่งหนึ่งสองเหมือนชมมมุมนุมแบบทาไมผิดหนึ่งหนึ่งสองทำไมผิดนู่นนี่นั่นบางคนเอ ي, เขาโพสแค่นี้ผิดอย่างเงี้ยมันไม่ผิดเลยนู่นนั่นไม่ใช่เวลาอายการสืบเนี่ยเขาสืบโคตรเง่ามาเลยนะว่าคุณเคยโพสแบบลักษณะบงับงบงังสีบังเาขาใจไหมเขาไม่ได้เอาแค่อ,อันเดียว เขาไม่ได้แค่เอาอันเดียวนะครับเขาไม่ได้แค่เอาแค่อันเดียวนะครับมามามาบอกว่าผิดนะฮะเขาดูเจตนาหลายๆอย่างประกอบกันดูหลายคลิปหลายเหตุการณ์มาประกอบกันเขาให้ความเป็นธรรมคุณมากนะครับเขาให้ความเป็นธรรมคุณมากนะครับคือบางคนบอกว่าเฮ้คนนี้มาชุมนุมคนนี้แต่งตัวเรียนแต่สถาบันคนนี้ทําไม่ดีกับสถาบันเขาไม่ เขาไม่ได้ดูอันเดียวเขาดูเยอะมากครับเขาให้ความเป็นธรรมคุณเสมอบางคนบอกว่าไม,ไม่ไม่ความเป็นธรรมเขาเลยไม่ใช่นะฮะเขาดูเยอะมากครับผมเขาไม่ให้คนทะเลาะก,กันหรอกครับเขาไม่อยากให้คนมาโดนคดีหรอกครับเขาดูครับบางคนกับนายเนี่ยบอกว่าตัวเองรักตัวเองรักแต่ตัวเองเป็นคนทําลายเสียเองเนี่ยต้องระวังด้วยนะฮะเนาะ เขาดูเจตนาคนที่จะเอ้ยดูหมิ่นกันคนจะด่ากันคนจะเออ่ทำลายเนี่ยเขาไม่ดูเจตนาเพียงครั้งเดียวนะเขาดูหลายอย่างประกอบกันมากเลยจําไว้เนาอแล้วผมถามแบบนี้พี่ที่มีคนบอกว่าหนึ่งหนึ่ง,งสองเนี่ยถ้าฟ้องแล้วเขาดูแล้วมีมูลเขาจับติดคุกเลยใช่ไหมพี่ความบริสุทธิ์ไม่ยังไมเขาก็ให้ประกันตัวโดยหลักแหละฮะ โดยหลักว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะทําคดีลักษณะบางคดีเนี่ยเอาปล่อยไว้มันก็มันก็พูดเยอะกว่าเดิมอ่ะเสียหายเยอะกว่าเดิมเพราะเขาจับขังก็ถูกต้องแล้วแหละอ่าด้วยนะครับแต่เชื่อเลยนะว่าคดีลักษณะแบบเนี้ยเขาดูเจตนายเยอะมากเขาสืบหลายมากนะเขาสืบตั้งแต่ว่าไอ้คุณเคยโพสตลักษณะแบบเนี้ยตั้งแต่ปีไหนโพสตยังไงเขาไล่มาหมดนะเขาไม่ได้เอาแค่อันเดียว เขาดูเยอะนะเขาดูเยอะผมบอกให้เลยว่าดูเยอะมากเขาทําคดีกันเนี่ยที่ออกมาตาัดสินนู่นนั่นน่ะเอ้ยเราบอกเพราะเราใจเราเอียงเราเพไปกับเขาเยอะเราเลยเชื่อ,อว่าเขาไม่ได้ผิดน,นู่นนั่นแต่ที่จริงไม่ใช่เวลาเขาสืบกันอน่ะเขาดูเขาดูเยอะครับคือเออพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่ามึงด่าจนเป็นสันดานไหมใช่<อ> <laughs> ไหมถูก <laughs> เขาไม่ดูคนเดียวจ้ะเขาดูเขาดูเยอะมากเอ้แต่ว่าเวลาที่มันออกข่าวสมมตินะ คนนี้ยผิดมาตานี้เผิดผิดเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเนะี่ยผิดมาตานี้เราเห็นแค่น,นี้อันนี้ไม่ผิดถูกไหม,มแต่อ,อันนี้คือคุณเวลาออกข่าวแต่ว่าเวลาในในในที่เขาสืบกันในสำนวนอนะ่ะเขาขุดจนเยอะมากหลายคลิปหลายโพสพฤติการเนี่ยคือบอลเลยอย่างเงี้ยอันนี้โดนแน่เนี่ยเนี่ยมีม,มีมีในเมนของผมเนี่ยมีคนถามว่า ถ้าจะถามการสู้หนึ่งหนึ่งสองต้องถามว่าทนายพัทเคยต่อสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองมากี่คดีครับผมไม่เคยต่อสู้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเพราะผมไม่อยากยุ่งกับหนึ่งหนึ่งสองผมพูดเลยเรื่องนี้ไม่ควรจะมีการเอามาทําร้ายกันและเรื่องนี้ก็ไม่ควรจะไปพูดก้าวล่วงนะผมพูดเลยผมไม่อยากไปยุ่งมีคนมาถามผมเยอะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองผมผมไม่อยากไปก้าวล่วง และไม่อยากให้ส่งเสริมคือถ้าคุณไม่พูดถึงคุณก็ไม่โดนพูดแค่นั้นเองนี่นะพี่พี่ผมจะบอกอะไรพี่ๆอย่างหนึ่งนะการการวันนึงเนี่ยถ้าพี่จะจ้างทนายสักหนึ่งคนนะแล้วพี่ดูอย่างบริบทพี่ทนายพัทเนี่ยแบบเนี้จ้างได้และน่าจ้างและควรจ้าง ผมไม่ต้องมาจ้างหรอกผมไล่หนีหมดอ่ะปพ๊บซึ่งผมเคยจ้างทนายไม่ไม่ได้มีบริบทแบบพี่ทนายพัดน,นะว่าเฮ้ย mm hmm. ว่าอะไรเคยทําอะไรไม่เคยทํามีแต่โมไปเรื่อยอ่ะอันนี้ผมพูดถึงในในในบริบทที่ผมจ้างทนายไปฟ้องเรื่องคดีรถชนนะพี่ทนายพัดแม่งแบบสรุปกูเสียเงินฟรีเลยหนึ่งหมื่นจริงพี่ไม่ไม่ ไม่ควรเป็นคดีผมอยากจะบอกเหมือนผมบอกอะ่ะอย่าเป็นคดีเลยเป็นแล้วไม่คุ้มหรอกมีแต่เสียกับเสียมีแต่บอกว่าต้องชนะต้องชนะสุดท้ายมามีแต่แพ้กับแพ้อย่าเป็นคดีพยายามอย่าทําผิดกฎหมายพยายามที่จะฟังความเป็นกลางอย่าไปอยากชนะต,อองงนต้องอย่างนั้นต้องอย่าเนี้ยมันไม่เกิดประโยชน์มันเกิดประโยชน์แก่สังคมไหมตัวทนายเองก็ตามนะเวลาทํางานอะ่ะมันเกิดประโยชน์แก่สังคมไหมด้วยนะเพราะอย่าเราอย่าลืมนะว่าบางทีเราทําคดีให้กับคนเนี้ยเราจับคนนี้ติดคุกอ่ะ มันไม่ใช่ติดแต่พ่อขับตัวเขานะครอบครัวเขาอะไรเขาอะเยอะแยะเพราะเราใช่ไหมพี่ใช่เป็นแบบกับบินนะสูยดากันสูซูยดากันสูดากันฮัสิี่แตกยังสูยดากันสูยดากันหลายสู่ซูฮูดีเบิร์ดซูเป็นเขาตะสููฮูดีเบิร์ดฮูดีบิส์ซูเรืองซูแนว อ่าแล้วก็เนี่ยเนี่ยพี่มีคนบอกว่าจบค่ะถ้าทนายพันไม่เคยต่อสู้ก็ไม่มีทางรู้แนวทางการต่อสู้คดีหนึ่งหนึ่งสองจ้าและอีกคนที่และอีกคนที่รู้นี่มึงจบอะไรมาคือเก่งแท้ถามมันดิไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ฟังหรือเปล่าฮะม่รู้ว่าฟังหรือเปล่าเจ้าก็ถามมันสิไม่ใช่ว่าไม่เคยสู้แล้วไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่ดูคำพิพากษาที่เขาตัดสินกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่ดูด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเราทำคดีแต่ครอบครัวมาเราไม่ดูเรื่องอื่นเลยหรือว่าศึกษาเรื่องอื่นที่มันค่อนข้างเหมาะสมหรือว่าเกี่ยวข้องแล้วมันเป็นประโยชน์แต่ตัวเราและคนอื่นด้วยเราตอบคนอื่นบางทีเราก็จําเป็นจะต้องตอบเราก็ดูเข้าใจไหมยิ่ตื่นรู้ว่าพระเจ้าเองไม่เคยพูดคำหยาบพี่สอนเองสิ มึงก็สอนกอเขาในเป็นอย่างสูงมิตะพูนเก่งๆนี่ยสูสอนกอเขาได้บอสูกก็สอนกอเขาแหม่สูสอนกอเขาว่าได้ลนะ่ะสู้รมเมาที่แตกงเนี่ยสูสอนกอเขาบางด้วเอาต้ <c oughs> องไป<อ>ว่อดีดีด้วเอาเนี่ยแหละเออเนี่ยแหละคนคนคนแบบเนี้ยควรจะต้องโดนแบบนี้สอนเหมือนเขาได้ไหมไม่ได้แต่เก่งอย่างเดียวคือด่าเขาด่าด่าคนอื่นตีต็งคนอื่นตำหนิคนอื่น มาแม่คนอื่นอีพวกเนี้ยจับมาสอนเองให้หมดต้องถามว่าวันเนี้ยคุณทําอะไรเพื่อสังคมบ่มีอย่าไปด่าเู้อืคุณเห็นว่าเขาทําไม่ดีอาจารย์เบียร์ทำไม่ถูกต้องคุณน่ะก็ออกมาพูดสี่มาไล้สี่มามาสอนแทนเขาสิแบบนี้อาจารย์เบียร์ไม่ถูกครับที่มันถูกเป็นแบบนี้ครับเอออย่างเงี้ยคนฟังคุณแน่ถูกไหม เพื่อมันเกิดมันเพื่อมันจะได้เกิดการวิาพากษ์วิจารณ์กันแล้วเกิดประโยชน์มาเแมนมาเขาพูดไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเออพูดกูมึงไม่ดีนะแล้วคุณก็ไม่ใช่สิคุณครับผมท่านเทวดาอะไรเงี้ยมึงก็มาล่องสอนเบิง้งถ้าคนฟังเยอะแล้วคนเชื่อมึงเยอะก็แสดงว่ามึงมาถูกทางแต่ถ้าคนไม่ฟังมึงมึงก็พิจาาตัวเองอเออจำไว้คือต้องยึดอย่างนี้นะผมมองว่าต้องยึดอย่างนี้นะพี่คือ ณปัจจุบันน่ะการที่คนเข้ามาดูเราเยอะหรือน้อยเนี่ยมันมีสองเหตุปัจจัยนะคือเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์กับเห็นแล้วไม่มีประโยชน์ผมก็ไม่รู้อ่ะคนตามผมไปรล้านแสดงว่าไม่มีสมองหรือเปล่าฟังผมเนี่ยเนี่ยนั่งเฝ้าผมทุกวันทุกวันเนี่ยบางวันดูเป็นเป็นพันสองพันสี่พันห้าพันเนี่ยหรือว่ามาติดตามช่องผมเยอะแยะเป็นล้านอ่ะรวมทุกช่องเนี่ยเป็นล้านแน่นอนเออ นีม่มีสมองอนผมหรือเปล่ามันก็ฟังผมนี่เออเออิออี่ใจแงะเนาะฟังให้เป็นประโยชน์ฟังแล้วหยิบประโยชน์จากการฟังไปใช้อ่ะอันนั้นคือเรื่องดีแต่ไม่ใช่มาฟังเพราะว่าตามกระแสะผมมองแบบนี้นะทุกวันนี้คนผมผมพูดกับเอฟซีอาจารย์ตลอดฟังแล้วมีประโยชน์ไหมฟังแล้วเป็นประโยชน์ไหมถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็ฟัง ก็ติดตามแต่ถ้าฟังแล้วคุณมองแล้วว่าฟังอาจารย์แล้วแม่งไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่ต้องฟังแล้วก็ไม่ต้องไปติตําหนิเขาว่าเขาเป็นยังไงเออถ้าฟังแล้วบอกว่าเขาไม่ถูกตรงนั้นตรงนี้ก็ชี้แจงสิก็มาสอนเองอย่างวะแต่สอนไม่ได้เหมือนเขาแต่กับเก่งกว่าเขาหนิก็บพี่วัติวแต่สอนไม่ได้เหมือนเขาก็ก็ไหนแหละนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าว่าสัตตานังไงพี่พัทคือสัตตานังอะ โอ้ยึดติดเอาก็ไปลองดูเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมพูดเรื่องกฎหมายใช่ไหมแล้วถ้าผมไม่พูดสไตล์เนี้ยผมถามหน่อยมันแต่นั่งมานั่งดูกันถึงขนาดนี้แม่งก็ไปดูกันสิบคนยี่สิบคนเหมือนที่เป็นท่านที่ทำหนะ้าที่ทนายจา๋าเลยสอนกฎหมายเลยอย่างเงี้ยเปิดตำราสอนกันตามดีกากันอะ่ะก็ดูกันสิบคนยี่สิบคนอะ่ะแต่ถ้าเราคุยเื่องทั้งกฎหมายด้วยบริบทสังคมด้วย พูดลักษณะที่เชิงหยอกล้อหรืออะไรที่ทําให้คนมาฟังอ่ะพอเขาหลงมาฟังเราฟังไปฟังมาเขาก็รู้กฎหมายนะแล้วเขาก็ไม่เป็นคดีความกันเขาไม่เสียเงินเสียทองไม่ต้องมาจ้างไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบนี้เกิดประโยชน์มากมคืออย่างอย่างอย่างพี่ทนายพัฒน์กับอาจารย์อ่ะคือสอนสองแบบคือมีทั้งมีทั้งความรู้ด้วยแล้วก็หยิบยกบริบทอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสังคมอ่ะ มาด้วยแล้วก็มีอีกบริบทหนึ่งคือการพูดคุยหยอกล้อผมมองว่าในบริบทสามสามอย่างเนี้ยพี่คนชอบฟังก็ได้ทั้งความรู้ด้วยได้ความเฮฮาด้วยได้ความสนุกสนานด้วยมันไม่น่าเบื่อสําหรับผมผมมองว่ามันไม่น่าเบื่อนะใช่มันต้องอย่างนั้นไปไปฟังเออมาสอนธรรมะปุ๊บพระพุทธเจ้าต้องอย่างนั้นต้องงี้โอ้ยแมว คนไม่เอาหรอกเงินฟอนกฎหมายไม่ต้องไปถามไม้คิดตื่นรู้แล้วนะมันไปเที่ยวแล้วนะมันกลับศาสนามันแล้วมันไม่ได้มาช่องนี้แล้วแหละมันกลับศาสนามันแล้วไปแล้วมันสนใจนักกลุ่มหนูไม่ต้องถามหามันมันมันกลับไปศาสนามันแล้วมันไปสองคนกลับไอ้คนไหนนะไม่รู้เมื่อกี้หนี่งสองคนเนี่ยไปเที่ยวกันแล้วสองคนมันมีคนเข้ามาถามว่า ผมกับพี่ทนายพาดดาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ใช่หรอใช่ครับแล้วมีปัญหาอะไรอ่ะก็ไม่รู้เขาเห็นเขาทำเห็นเห็นเห็นเขาถามมาไม่ใช่คุณลองฟังบริบทดีๆไม่ใช่ว่าผมเข้าข้างจนไม่ลืมถึงอุลตารุ่นนี้โวยผมจบนิติศาสตรจากรามคำแหงสองปีครึ่งนะผมเออจบทนายความด้วยนะผมจบนิติปัณฑิตไทยด้วยนะ ไม่ง้อนะแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเชื่ออะไรที่มันไม่มีหลักและเหตุผลไม่ใช่เราจะเอ้ยตามอาจารย์เบียร้อเปอร์เซนบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องติงบางสิ่งบางอย่างคิดช่วยก็ต้องว่าก็ต้องถูกต้องให้มันถูกเอาให้มันเอนเอเขาก็ต้องเข้าใจมุมมองของสังคมอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็ต้องว่าแล้วเขาไม่อยากให้คนมาเชื่อแบบงมงายผมไม่เห็นบางคนเชื่อจนมงมงายอันนี้ไม่ถูกเพราะเขาไม่ได้สอนให้มงมงายเช่นบางคนมากราบไหว้เขาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก เขาไม่ได้อยู่ในบริบทที่ที่ต้องมานั่งกราบนั่งไหว้กันเขาอยู่ในบริบทของสามัญชนเหมือนเรานี่แหละใช่เพียงแต่ว่าให้ดูความดีของเขาหรือสิ่งที่เขาสอนว่ามันถูกต้องไหมอันนี้เห็นด้วยถ้าชื่นชมเขาตรงเนี้ยผมไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้าแบบเ,เราอายุเยอะมากราบมาไหว้เขามาศรัทธาเขาอะไรที่มันเหมือนเป็นพระเป็นเจ้าอะไรที่มันเกิดเลยอันนั้นไม่ควรนะ<ช>ครับเราเรานับถือให้นับถือกันที่ความดีไม่ใช่ใช มาทากาจาร์เบียแล้วมันได้บุญหรือไม่ใช่ฮะให้เราเข้าใจบริบทแบบนั้นคือความดีเขาประโยชน์ที่เขาสร้างาให้มองให้มองมุมมุมมุมพวกเนี้ยพี่ให้มองเยอะเยเลยนะอย่าไปมองว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ให้มองความดีกับประโยชน์ที่เขาสร้างที่เขาทําไหว้กันที่ศีลไหว้กันที่ชื่นชมความดีของเขาอันเนี้ยอันเนี้ยคือต้องไหว่อย่างนี้แต่ถ้าสมมติปไปไหว้พระเราไหว้ที่พระห้าง อันนั้นไม่มีข้ออยู่แล้วเพราะว่าเราไหว้ที่พระเพราะว่ามันเป็นธงชัยของศาสนาเขาอันนั้นน่ะคนคนเท่าคนแก่อาจจะยกมือไหว้อาจารย์เบียในบริบทของว่าเฮ้ยอาจารย์เบียเป็นคนดีเลยยกมือไหว้อ่ไม่ว่าอันนั้นน่ะได้แต่อย่าไปยกมือไหว้ด้วยความแบบความหลงความงมงายหรืออะไรก็แล้ว<ม>แต่ม่มันไม่ได้ไม่เหมือนกับพระ เข้าใจเข้าใจกันแล้วเนาะเอฟซีทั้งหลายไไม่พูดเยอะเดี๋ยวเป็นดราม่าไปแล้วกลับไปสู่สนาเดิมทํางานก่อนนะกลับกรุงเทพแลายบายเฟินมาอีกแล้วนางเฟินมาอีกแล้วไปก่อนนะด่ามันด่ามันไม่หรอกนางเดี๋ยวนี้นางไม่ค่อยมาวุ่นวายแล้วนางแค่เข้ามาดูเฉยๆพี่ผมไปแล้วนะกลับกรุงเทพก่อนบายๆได้ครับ